ครับกสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนคือเก่านะครับเนาะอยู่ทุกหม่องทุกบ่อนนะครับบ่ว่าอยู่ไกลไกลครับผมที่ติดตามช่องย่านาคีบารมีนำโชคนะครับเนาะเอาวันนี้ก็มาพ้อกันคือเก่านะครับเป็นวันที่สิบเก้าเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเนาะมื้อนี้มาพ้อกันกับตรงกับวันพฤหัสครับแรมสองค่ำเดือนสิบนะครับเด้อเอามื้อนี้เฮาก็สิมาให้แนวทางฮานอยกันคือเก่าเนาะครับเนาะ แนวทางฮานอยมื้อนี้มีแต่น้อยอย่างเดียวนะครับวันพฤหัสนะครับบ่มีลาวนะครับเอาเป็นจันทร์พุธศุกร์เนาะครับมีลาวนำนะครับเนาะเอา มันนี่มีแต่น้อยอย่างเดียวครับเอาเมืองแนวทางหมู่บ้านครับแนวทางหมู่บ้านก็ปรากฏว่าเขาอยู่ อ่า สอสามน้อยนะครับเนาะสามน้อยตัววิ่งตัวหลุดเนี่ยเขาอยู่สามครั้งนะครับเนาะ อ่าศูนย์เก้านี่เขาอยู่สองครั้งนะครับเก้าเจ็ดนี่เขาอยู่ครั้งหนึ่งนะครับอ่าเข้าไปทางอ่า กาชาดกับเฉพาะกิจนะครับแล้วก็ไปเขาพิเศษนะครับเนาะช่วงนี้อ่าแนวทางแอดก็อยู่ประมาณนี้นะครับเนาะเอาพิจารณามึงเอาครับ เอาก่อนที่มึงคือเก่านะครับเด้อฝากกดแชร์กดไลค์ครับกดติดตามกด Subscribe นะครับเนาะเปิดเป็นกำลังใจให้ทางช่องเฮานำ อ่าได้นำแนวทางดีๆมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับเนาะเอาสำหรับแนวทางมื้อนี้ครับ แนวทางมื้อนี้ครับสายวิ่งสายลูดครับสายวิ่งสายลูดอ่าก็ให้กันไปทางหานะครับเด้อมื้อนี้ให้กันไปทางหาครับสายวิ่งสายลูดให้ไปทางหาเนาะ เอาสองตัวครับสองตัวจับคู่มาให้ครับก็ได้แก่หนึ่ง สองนะครับเด้อ หนึ่ง สองครับ แปด ห้าครับแปด ห้า สาม หนึ่งครับสาม หนึ่ง สาม เก้าครับสาม เก้า ศูนย์ ห้าครับศูนย์ ห้า ห้า สี่ครับห้า สี่ อ่ะส่วนสามตัวครับให้กันที่เก้าครับให้กันไปทางสาม ห้า แปดนะครับเด้อมื้อนี้สาม ห้า แปดครับแล้วก็ศูนย์ สาม เก้าครับศูนย์ สาม เก้าครับ ตัวเด่นตัวเด็ดประจำมือให้คือเก่าครับตัวเด่นตัวเด็ดมื้อนี้ก็ให้ ไปทางแปด ห้าครับแปด ห้า สาม เก้าครับสาม เก้าแล้วก็ห้า สี่เด้อครับเด้อ ตัวเด่นสามตัวให้กันไปทางศูนย์ สาม เก้าครับศูนย์ สาม เก้าครับเอานี่ก็เป็นแนวทางสุดแอดคำนวณนะครับผู้ใดมักกะจัดครับผู้ใดขัดกะผ่านนะครับเด้อคลิปนี้ย้ำไว้เก่าครับบ่สนับสนุนการเล่นการพนันนะครับให้เมืองแค่เป็นแนวทางเท่านั้นครับผมเอาเมื่อนี้ก็ให้โชคให้มาให้เฮงให้ปังคือเก่าล่ะครับเนาะ ลงทุนน้อยใดก็ให้ได้นั่นนะครับเนาะเอาโชคดีสุขสุขคนครับสุดท้ายต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ